มัดผม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะนี่ก็มาเที่ยวงานงิ้วค่ะ เที่ยวงานงิ้วอำเภอหนองสองห้อง เลาะเลาะงานงิ้วกันพี่น้องวันสุดท้าย วันนี้วันสุดท้ายมาเลาะงานงิ้ว ไปเดินตรงไปทางนู้นก่อนแต่ว่าบ่ไปทางเพลงเลยทางเพลงฉันไปบ่ได้ ติดลิขสิทธิ์ เที่ยวงานงิ้ว เที่ยวงานงิ้วค่ะ ไปหาอะไร ว่ามีหยัง เดินดูเฉยนี่ บอกไปทางเพลงเสียงมันดัง โอ้ยดูทำปากอ่าวอวอพาหลานมาเที่ยวด้วยดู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 อ้าปากวอเลยอ้าปากวออ้าปากวออ้าปากวอ <laughs> ทำดูดูเถอะคืออยู่หนิ่งละวายเชื่องปันหมาละวาย <laughs> ไอ้ล่ะต้องทำต้องคุณ
ชอบเที่ยว
หมักเกี่ยวนี่หมักเกี่ยวนี่หมักเกี่ยว หินยืนกิน ของลิซ่า <laughs> ไปพากันเดินกลับไปเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องพาดูคน ลูกชิ้นยักษ์ โอ้ลูกชิ้นยักษ์ นี่เป็นส้มตำ ไม่มีอะไร มีแต่ลูกชิ้น
ต้มคั้นสดๆครับหกขวดห้าสิบสิบบาทก็มีครับ
ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก แล้วก็ไข่ ไข่ทรงเครื่อง ก็ลูกชิ้น เดี๋ยวเจอกันบอกงี้เดี๋ยวเจอกันบอกงี้ เอามาม่าเกาหลี มันเป็นยังไงมาม่าเกาหลีเดี๋ยวจะชิมมาม่าเกาหลีดู มาม่าเกาหลีมันเป็นยังไง มาเที่ยวงานงิ้วหนองสองห้องนะคะพี่น้อง ผลไม้ดอง ตอนนี้ก็เป็น ลูกชิ้นยักษ์ บ้านไผ่ ลูกชิ้นเจ้านี้เขาอร่อยนะ ลูกชิ้นเจ้านี้เขาอร่อย สวัสดีค่ะ พามาเลาะงานงิ้วพี่น้อง นี่ก็ขนมจีน โอ้ น่าทานมากเลย ได้อะไร
ยังบ่ได้อะไรเลย
ซื้อข้าวหลามไปฝากด้วยนะ
ข้าวหลามบ่มีขายเหลือแต่เปียกกองเอเล่คนหายแล้ว
ไม่มีร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งมีอยู่ตรงนี้
ไหน
ตรงนี้ ซอยเนี่ยมีอยู่ร้านหนึ่ง บางยี่สิบบาท เที่ยวงานงิ้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน โอ้เสื้อสวยมาก นี่โรงงิ้ว นี่คือโรงงิ้ว อืม อิ่มเออ ก็ลูกชิ้น ชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
ชิ้นค่ะ ห้าบาทสิบบาทร้อนๆเลยจ้า
เตี๋ยวเรือ นี่ก็หมูทอด หอยทอดไม่ใช่หมูทอด อันนี้คือหอยทอด เดินฟังอยู่เถอะ
ไม่รู้มาไงเนี่ย
อยากกินไก่อันนี้ อยากกินไก่อันนี้
จ้าแม่รับใจต่างได้ค่ะสิบบาท
ไก่ทอด ไก่ไม่มีกระดูก
จับได้จ้า
ลอง
จะขายดอก ไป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 บ้านน้อง หมดแล้ว
ยายถือให้ด้วย
สี่สิบบาทครับ ครับ
ได้ดอกข้าวหลามบ่เห็น พอแล้วไปแล้ว
ไปโลด ตะคอนบ่ทันได้ได้แต่ขนม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ไปเที่ยวงานงิ้วกันค่ะ
มันไม่เอา
เจออยู่ด้วยเนาะตอนไปฉันว่าขากลับฉันยังไปซื้อไหม
อันนี้แม่มันร้องไม่ออก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ก็ขออนุญาตลงเวทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บายบายบายเนี่ย เจ๊ตุ่มมาบายบายไกลไว้
ไหลสดเนาะเขาบ๊ายบาย
ได้ร้านต่อ